ใครกันนะช่างใจร้าย หรือว่าจะเป็นแม่มือใหม่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมนำทารกแรกเกิดมาทิ้งไว้ข้างรั้วของชาวบ้านที่จังหวัดปัตตานีแบบนี้ ในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ เวลา 7:40 น.พันตำรวจเอกเจฟฟี่ไซละมานกูล ผู้กำกับการสภ.เมืองปัตตานีได้รับแจ้งเหตุ ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมสอบ โดยตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุนะครับ ริมรั้วบ้านหลังหนึ่ง ภายในซอย 12 ถนนเจริญประดิษฐ์อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ไม่พบทารกนะครับ เนื่องจากพลเมืองดีที่ไปพบทารกได้อุ้มเข้าไปไว้ในบ้านแล้ว เจ้าหน้าที่ตรวจร่างกายทารกเป็นเพศหญิงนะครับ คาดว่าอายุ 1 วัน อวัยวะครบสมบูรณ์ ดวงตากลมโต บ้องแบ้ว น้ำหนักประมาณ 2 กิโลกรัม ผมหนาดกดำมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีสายสะดือติดอยู่เลย แต่สภาพร่างกายค่อนข้างอ่อนแรงนะครับ คาดว่าระหว่างถูกนำมาทิ้งคงอดนมเป็นเวลานาน นายประทีปเอื้อนมงคลผู้ที่นำทารกมาเป็นคนแรกนะครับเล่าว่า ตื่นนอนก็นำขยะออกไปทิ้งที่หน้าบ้านตามปกติทุกเช้า แต่เมื่อวานเห็นถุงวางอยู่บนพื้นริมรั้วหน้าบ้านก็สงสัยว่าคืออะไร เดินเข้าไปดูใกล้ๆเห็นทารกแรกเกิดนะครับ นอนยกขาขยับตัวอยู่ในถุง แต่ไม่มีเสียงร้อง หลังจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยส่งทารกไปให้แพทย์โรงพยาบาลปัตตานีตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะครับ ยืนยันว่าทารกรายดังกล่าวนั้นอาการปลอดภัยแล้ว แต่ต้องอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนทางคดีตำรวจอยู่ในระหว่างไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ทั้งในซอยแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งมีหอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยอยู่หลายแห่งนะครับ ก็จะหาว่ามีหญิงตั้งครรภ์เพิ่งคลอดลูกหรือไม่ หากถ้าใครพบ เบาะแสแจ้งได้นะครับที่สภ.เมืองปัตตานี แต่ถึงจะตามหาแม่ของทารกไม่พบก็มีรายงานล่าสุดว่าพลเมืองดีที่เป็นคนไปพบทารกนั้นพร้อมดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย เพื่อรับทารกรายนี้มาเลี้ยงดูด้วยความเต็มใจครับ